สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะลง YouTube ด้วยนะครับว่าเรื่อง รายการนี้จะเป็นรายการจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแมวมันจะกินกุ้งหรือไม่จะเกิดอะไรขึ้นว่าแมวจะกินกุ้งหรือไม่นะครับ ผู้ช่วยก็คือคุณแม่เลอะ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  เมียวเหรอต้องมาเล่นเลเซอร์ของผมนะครับโอเคนี่เลเซอร์นี่คือแผนของผมนะครับ โอเค จุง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 เอาสักครู่นะครับ โอเคนะครับก็ เจอกับแมวอิซา อาร์ พี จี นะครับ งั้นเราอยู่นิ่งๆกันดีกว่า โอ้ยไม่ได้ผลเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคนะครับเตรียมไฟฉายยักษ์ โอเค เห็นได้ชัดเลย กินครับแม่ เป็นเรื่องที่เจ๋ง เพราะแม่เราต้องนั่งเราจะเราจะดึงมันขึ้นดูดิไม่ใช่ครับ โอเค เอาละเตรียมไฟฉายเลเซอร์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับคุณเห็นแมวไหมครับ โอเค อืม คุณเห็นมันไหมครับ นี่ไงครับคุณแมว โอเคนะครับ อุ้ยแมวตัวนั้นนี่ว่า เจอมันแล้วรอสักครู่นะครับโอเคนะครับ ก็เจอกับแมวสามตัว อีกแมวตัวนั้นมันดูนะ ผมมองไม่เห็นนั่นไงให้เห็นตามมันเปล่า โอเคมันอยู่นู่นมันก็กินแดกข้าวอยู่นะคะมันแดกข้าวอยู่ โอ้ขอโทษนะครับที่ผมพูดไม่สุภาพ นั่นไง Five Nights at Freddy's ในเกม นั่นไงตัวนั้นไงตัวนั้นไง Five Nights at Freddy's โอเคนะครับอย่าเพิ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับผมเจอไฟฉายรุ่นจิ๋วนะครับ จะมาส่องแมว นี่ตัวนี้ไงครับ เห็นไหมพอผมใช้ไฟฉายรุ่นจิ๋วนี่เจอเลย นี่แมวน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอเค อืม กินไปเถอะไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมรอสักครู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ